สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูน้ำตกเหวนรกกันนะครับ
ที่เขาใหญ่ใช่ไหม
น้องเน ใช่ครับ
ไปกันเลย ทุกคนได้ยินเสียงไหม เมื่อคืนฝนตก ฝนตกสองวันแล้ว ทุกคนได้ยินเสียงไหมนู่นนู่นนู่นเห็นไหมตรงนู้น
ลึกห้าเมตร
ใช่ลึกห้าเมตรเลยนะ แต่เราจะพาเดินลงไปดูนะ
เดี๋ยวหนูพาไปเข้าไปดูน้ำตกกันนะครับ
โอเค ตรงนี้ก่อนลูก พี่เขาถ่ายอยู่ โอ้ ว้าย นี่นะครับ อันนี้น้ำ น้ำตกเหวสุวัต เฮ้ย ไปดูใกล้ๆที่ตรงยืนตรงนี้สมมติลองตกนะ หันหน้ามาครับ สมมติหันหน้ามาหน่อย นี่ หันหน้ามาครับ ไปยืนตรงมุมเลย ยืนตรงมุม หนึ่งสอง อุ้ย <laughs> ขาสั่นไหม
ถึงก็ไปหาน้ำตก
ใช่ค่ะก็
โอ้
น้ำมันรุนแรงมากเลยนะ
ไม่ควรลงเล่นนะเนี่ย ดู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 ต้น
น้ำมันรุนแรง
ดูต้นน้ำ ดูต้นน้ำ อุ้ย
แล้วขอ
ไงโม่ โมกล้าเล่นไหมโม่
ไม่
ไม่
อ้าวของเราเดินมาแค่นี้ก็พอแล้วนะ
อืม
เดินลงไปต่อกันนะครับ
ฮะ จะไปต่อกันเหรอคะ ไม่กลัวเหรอคะ ไปได้ใช่ไหม ไปส่องดูกันเนาะ แต่คงไม่ลงไปตรงน้ำตกเผื่อน้ำป่ามันมาไง
เมื่อกี้ผมเห็น
เดี๋ยววิ่งไม่ทัน
เมื่อกี้ผมเห็นคนมาอยู่
อ๋อเหรอ อ่ะ อันนี้คือทางเดินไปน้ำตกข้างล่าง
อืมน้ำน้ำป่าไม่มาเขาบอกว่าปลอดภัยอยู่
อันนี้คือเราดูจากข้างบนนะ คุณแม่จะพาดูจากข้างล่าง
ว้าว
โอ้ขาสั่น
น่าตื่นเต้นเลยค่ะเนี่ย
เออ
นี่คือต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ ในจุดนี้ใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ แล้วมันมีมอสขึ้นด้วยนะ เพื่อนๆเห็นมอสไหม อึ๊บอึ๊บลงดีๆนะคะ นี่แสดงว่ามันชื้น มันชื้นแล้วมันก็อุดมสมบูรณ์มากๆด้วย ฝนตก ฝนตก ลูกจะไปอยู่หรอ พ่อลูกจะลงไปหนุน ห้าเมตรหนุน มันลึกนะ มันลึกนะ แต่มีสะพานนะ ถ้าน้ำมาแล้ววิ่งให้ทันนะ
ที่เดินลงไม่เป็นไรหรอกเดินขึ้นนี่ดิ
นั่นน่ะสิ เดินขึ้นนู้นถนนลงไป จะมีทากไหมล่ะ
ถ้าคือจบชีวิต ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกที่แรงที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ยน้องอย่าไปคนเดียวไปพ่อด้วย
ดูน้ำมันแรงมากเลยนะ
น้องอย่าไปใกล้
เวลาน้ำตกใส่หนูคือหนูจมเลยนะ
ไม่ใช่กลัวน้ำป่ามาไงเธอ แล้วมาไปไม่ทันนั่นน่ะ ไปยืนตรงนั้นน่ะ
ไม่มาไม่มา
พ่อ พูดยากนะสองคนเนี้ย
มาแล้วครับ
แม่ไม่อยากไป มันน่ากลัว ฝนมันตกไงลูกเมื่อคืนน่ะ อย่าไปเลย แค่นี้แหละ ถึงหรือยังคะ
แล้วที่มีน้ำตกที่แดง
โอ้ที่เรามองลงมาจากข้างบนใช่ไหม
อยู่นิ่งๆดิลูก